Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by P วันนี้จะมาเปิดนี่เลย ลิโอเล ความจริงก็คือ rathian นั่นแหละ อันนี้คือตัว re นะ คือแต่ก่อนออกมานานแล้วแต่ว่าไม่อยากซื้อเพราะแพง ก็เลยรอ re ซึ่งก็ re จริงๆ ซึ่งราคารอสตัวนี้ก็ตัว re น่าจะเป็นตัว re ที่ออกมาก่อน ตกตัวละประมาณ 4,000 เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ก็คือจะเรียกว่า Builder นะ เขาเขียนเลยว่า Adult Collectible not a toy มันไม่ใช่ของเล่น
อืม
เขียนอยู่
ไหนไหน
นี่ not a toy
อืม
บอกว่าเป็นแบบของสะสมเลยไม่ใช่ของเล่น
ของสะสมของผู้ใหญ่ด้วยนะ
ก็คือมันแพงนั่นเอง
อืม
ใช่
เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 4,000
อืม
กว่า ก็คือเป็น builder เหมือนกันเป็น builder ตัวใหญ่นะมันจะเป็นเขียนว่า collector model Capcom Figure Builder Collector Model อีกอันนึงก็เป็น Builder อันเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์เล็ก
เหมือนเคยเปิดกับพี่ไปแล้วเลย
ตัวนี้เคยเปิด
เคยเปิดเป็นแมกนามาโล
แมกนาแล้วเคยเปิดนี่ด้วยฟาทาริ
อ๋อ
ฟาทาริก็ Builder ฟาทาริเพิ่งเปิดไปไม่นานนี่เอง
ใช่ใช่
ฟาทาริตัวใหญ่แล้วอะ ชุบชุบ จะเห็นวิวป่า
อืม
อันกว้างใหญ่ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าประวัติของเจ้าสองตัวนี้เป็นยังไง ความจริงมีตัวเล็กที่แบบสีครบเลยคือ เดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง กล่องพวกนี้มันจะทำมาค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าบางทีแบบปีกมันหนาแล้วมันก็จะแบบ ใหญ่ rathian ก็จะเป็นแบบมอนมังกรไฟ บิน แต่เน้นพิษด้วยตัวนี้ก็จะมีพิษทั้งคู่แหละแต่ว่า
อืม
เทียนเนี่ยจะพิษเยอะกว่า
เขาทำลายที่ปีกสวยมาก
ใช่ มันเป็นลายที่ปีกมันก็คือธีมเดียวกันกับลาทารอสแต่คือความจริงคู่เนี้ยมันคือมาคู่กัน rathian ลาทารอสเนี่ย เห็นไหมปีกก็จะเป็นลายหนึ่งอันนี้ก็จะปีกเป็นลายแบบนี้ไอ้ลายเนี้ยเอาไปทำจอยของเพซี
อืม อืม
อยู่บนห้อง เรามีเครื่อง limited
มีทุกอย่าง
ส่วนนี้ก็มีลายนี้ก็จะเป็นลายออกเป็นแบบวงๆนิดนึง จะเห็นได้ว่าแบบ คอลเลคชันเนี้ย ผิวเกล็ดมันอะดูเนียน แล้วมันก็ทำแบบเกล็ดพวกนี้ดูจริงมากเลย จะมาเล่าก่อนว่า คือมอนแรกอะที่ Monster Hunter ดีไซน์อะคือนี่เลยนะ
อืม
คือตัวฮาลอส ซึ่ง พอดีไซน์ฮาลอสเสร็จปุ๊บอะดีไซน์ตัวนี้มาคู่กันเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยตัวผู้ นี่ตัวเมีย
อืม
มักจะอยู่รังด้วยกันซึ่งสองตัวเนี้ยจะมีระดับ ที่เก่งขึ้น สองครั้ง ถ้าตัวนี้เก่งขึ้นจะเป็นอสุราทารอสคือตัวสีฟ้า แต่ถ้าตัวเนี้ยจะเป็น Pink Rathian ก็คือตัวสีชมพู
อืม
แต่พอเป็นฟ้าคู่ชมพูแล้วใช่ไหม อันนี้คือแดงเขียวฟ้าชมพู แต่พออัปเกรดไปอ่ะที่เพิ่งปล่อยมาในไลฟ์ล่าสุดที่อัปเดตอ่ะ คือ Gold Rathian Silver Rathalos จะเป็นแบบว่าพ่นไฟสีน้ำเงินโคตรแรงเป็นระเบิดแบบตุ้มใหญ่ๆเลย ซึ่งไอเนี้ย ทั้ง3ทั้ง6สีเนี่ย มีอยู่ข้างบนห้องไว้เดี๋ยว พาไปดู แต่เป็นตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ยังไม่มี ตัวใหญ่มันมีทำมาแหละ แก๊งเนี้ยคือท่านี้เลย ทำอยู่แต่มันแพงพี่รู้สึกว่าไม่อยากเก็บตัวใหญ่ที่เป็นสี การย้อมสีอะไม่ชอบ ก็เลย
อืม
เก็บเป็นสี original ดีกว่า แล้วก็หลักๆแล้วอะเจ้าเนี่ยเน้นบินและโฉบ ยิงไฟ เจ้าเนี่ยเน้นอยู่พื้น ตวัดหาง เนี่ยหางมันจะดูแบบเหมือนมีพิษเลยอะเพราะมันมีพิษจริงๆถ้าโดนหางตวัดอะคือถ้าเกิดมันบินแล้วตวัดม้วนตัวก็คือติดพิษ
อืม โอ้ยหางแบบแหลมอะ อืม อ่าฮะ
หรือตวัดไปเรื่อยก็ติดพิษเหมือนกัน หลักๆก็คือเนี่ย บินขึ้นมาเหมือนม้วนตัวแบบ
อืม
อย่างเงี้ย แล้วถ้าเราโดนก็คือติดพิษกับพ่นไฟได้
อืม
แล้วก็วิ่งเอาหัวชน
อืม
เอาปีกไถ แล้วก็สะบัดหางหมุนรอบตัว
อืม
หลักๆประมาณนี้อย่างเจ้านี่ Rathian ส่วนฮารอสก็เหมือนกัน แต่ว่าก็เน้นพ่นไฟมากกว่า กับบินแล้วก็พ่นไฟใส่
อืม
อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ หลานเล่น
อืม
โอเค อ่ะสองตัวนี้ก็คือวันนี้ก็มีแค่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้มันดูเป็นแบบเรียบๆ แต่ว่าก็สวย ด้วยไดโอรามามันพอไปวางกับแก๊ง ชุดใหญ่ที่เราเคยโชว์ไปแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือเนียนเลย
อืม
เป็นแก๊งที่หนึ่งที่เรียกว่า เป็นตัวท็อปแล้วกันของ Monster Hunter ถ้าใครเป็นแฟน Monster Hunter แล้วมีงบอะก็คือเน้น เก็บคู่นี้ก็คือจบ ไม่ต้องไปเก็บตัวเล็กก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากเก็บตัวเล็กก็ตัวเล็กมันแค่ตัวละประมาณแบบ500ไง rate แบบ 300ถึง700แล้วแต่ความหายากของแต่ละตัว
อืม
ก็ไปลองเลือกสะสมแล้วกันระหว่างจะเอาตัวเล็กกับตัวใหญ่ ซึ่งก็แนะนำว่ามันก็สวยทั้งคู่แหละ ก็ไปวางคู่กันได้เหมือนกันอยู่ดี นี่ ดูนี่ไว้ก่อนเลยว่า อ่ะตัวเล็กตัวเล็ก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดอาร์ทอยไปด้วย นี่ก็มี
อืม
นี่แดงซอฟเปิด นี่ อันนี้คือแกนตัวเล็ก
อืม
มันคือชุด21ล่าสุดคือชุด24อ่ะ ที่พีไปถึง24แล้วอ่ะ แต่ยังไม่มา นี่คือ21
อืม
21เป็น monster ของภาคไลฟ์ ไว้เดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะต่อไปจะไปเปิดอะไรเดี๋ยวไว้ว่ากันไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ